แล้วก็ manage performance อย่างเดียว manage result อย่างเดียว manage result อย่างเดียว แต่ไม่ดูเรื่อง action plan ที่เตรียมเลย
ครับ
อันนี้คือจุดบอดที่หลาย ๆ องค์กรเนี่ยละเลย หรือหัวหน้างานยังไม่เก่ง
ครับ
ก็ทำให้ทำแผนดี แต่ทำไมไม่ได้ผลลัพธ์ตามแผน
พี่วสันต์ครับจากตอนที่เราเริ่มต้นเราบอกว่าการที่เราขึ้นมาเป็นหัวหน้างานมือใหม่ เราไม่ได้ drive performance ด้วยตัวเราเองละเราต้อง drive performance ผ่านทีมนะครับทีเนี้ยเรามีการประชุมทีมแล้วเรามีการเซตเป้าหมายเดียวกัน เรามีแผนงานในการดำเนินการ ซึ่งทุกคนเข้าใจหมดนะครับนะแต่ประเด็นปัญหาคือสุดท้ายผลลัพธ์ไม่เกิด มันเกิดขึ้นจากอะไรครับทำไมมีเป้าหมายชัดเจนตรงกัน ทุกคนก็ buy in และก็มีแผนในการดำเนินการ แต่สุดท้ายทำไมผลลัพธ์ไม่เกิด มันเกิดขึ้นจากอะไรครับพี่วสันต์
อันนี้เป็นปัญหาโลกแตกของหลาย ๆ องค์กรนะ
ครับ
หลาย ๆ องค์กรพยายามจะ implement ตัว performance management system
ครับ
ขบวนการบริหารผลงานเนี่ยพยายาม implement แต่หลาย ๆ องค์กรก็ขาดไอ้ตรงนี้แหละ ขาดตรงนี้แหละ ถ้าเรามามองถึง cycle
ครับ
ขบวนการรอบของการบริหารผลงานเนี่ยเราจะพบว่ามันมีแค่ 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือ planning
ครับ
คือการวางแผนผลงาน ส่วนที่ 2 คือ performing
ครับ
นะครับ แล้วส่วนที่ 3 คือ review
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วทุกๆ องค์กรจะทำได้ดีเนี่ยสองส่วน
ส่ง
planning
นี่กับ
แล้วก็มา review
โอเค
เพราะนั้นทุกองค์กรจะตั้ง target ประจำปี ตั้งตัวเลขประจำปี แล้วหลังจากนั้นปลายปีก็มาทำ performance appraisal
ครับ
อย่างเข้มข้นเลยนะครับ
ครับ
แต่หลาย ๆ องค์กรขาดตัวขบวนการระหว่างกลาง performing นะครับไอตัว
ครับ
performing เนี่ยครับสิ่งที่องค์กรควรจะต้องมีคือว่าถ้าเป็นภาพใหญ่ขององค์กร เราจะเรียกว่าองค์กรต้องมีกลยุทธ์
ครับ
ต้องมี strategic planning
ครับ
และหลังจากนั้นต้องมี strategic execution
อ่า
แล้วก็ต้องมีรอบของการรีวิวแต่ strategy อาจจะเป็นรายเดือนราย 3 เดือนอะไรก็แล้วแต่ก่อนจบ period ของ 1 ปี
ครับ
หัวหน้างานก็เช่นเดียวกัน หัวหน้างานจะต้องมีการวางแผนเสร็จแล้ว จะต้องมีการเขียน action plan ว่าใน 1 เดือนอะไรต้องเสร็จอะไรต้องเกิด
ครับ
ใน 3 เดือนอะไรต้องเสร็จอะไรต้องเกิด แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะต้องมีการเข้าไปมีขบวนการบางอย่างที่ไปมอนิเตอร์ไอ้ตัวแผนงานนั้น
ครับ
ว่ามันได้ถูกปฏิบัติตามแผนหรือไม่
ครับ
ถ้ามันถูกปฏิบัติตามแผนแล้วมันได้ผลลัพธ์ตามคาดหวังหรือไม่ ถ้ามันไม่ได้ learning คืออะไร จะปรับแผนงานยังไง ต้องมีขบวนการนี้เข้าไป ถ้ามันได้จะ stretch ต่อยังไงเพื่อให้มันได้มากขึ้น
ครับ
ไอ้ขบวนการตรงนี้มันใช้ทักษะไม่กี่ตัวจันมันใช้สักเรื่อง coaching
ครับ
ถ้าเรามีแผนเรียบร้อย เราก็เข้าไปใช้เอาแผนนั้นมาแล้วก็เข้าไปโค้ชลูกน้อง
ครับ
เพื่อให้เขา execute แผนนั้นและให้ได้ผลลัพธ์ หรือเราต้องเข้าไป feedback
ครับ
บางลูกน้องบางคนเนี่ยทำเกิดได้ผลลัพธ์ที่ดีก็เข้าไปชม
ครับ
เพื่อให้เขาเพื่อ maintain และให้เขาทำให้ดีขึ้น
ครับ
ถ้าเกิดทำแล้วมันไม่ได้อย่างที่ต้องการก็เข้าไป feedback แล้วก็แก้ไขคุยกันแก้ action plan กันใหม่แล้วทำตรงนี้ครับ องค์กรหลาย ๆ องค์กรไม่ทำ
คร
แล้วก็คาดหวังว่าลูกน้องไปทำแล้วก็ manage performance อย่างเดียว manage result อย่างเดียว manage result อย่างเดียว แต่ไม่ดูเรื่อง action plan ที่เตรียมเลย
ครับ
อันนี้คือจุดบอดที่หลาย ๆ องค์กรเนี่ยละเลย หรือหัวหน้างานยังไม่เก่ง
ครับ
ก็ทำให้ทำแผนดี แต่ทำไมไม่ได้ผลลัพธ์
ผมชอบอันนึงที่บอกว่าทำ feedback เนาะเพราะว่าผมว่าจริงมันมีงานวิจัยบอกว่ากิจกรรมหนึ่งที่หัวหน้างานมือใหม่ไม่ชอบหรือไม่ค่อยอยากทำคือการทำ one on one กับลูกน้องนะครับนะเวลาชมเนี่ยอาจจะอยากชมแต่เวลาติหรือ constructive feedback เนี่ยอาจจะรู้สึก
บางทีเขาไม่เป็นนะ
มันเขาไม่เป็น
ไม่รู้
ใช่
ว่าเอ๊ะจะทำยังไงอะไรเงี้ยเป็นไปได้
ใช่ใช่หรือบางครั้งก็กลัวเสียความสัมพันธ์นะเพราะว่าไปตำหนิในชิ้นงานเนื้องานก็กลัวว่าเดี๋ยวน้องจะไม่รักนะครับเนาะ
ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวงั้นไม่เป็นไรดีกว่ากลืนมันลงไปดีกว่านะครับเนาะทำให้การติดตามผลงานหรือว่าคุณภาพของงานเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ standard ที่เราต้องการได้นะครับเนาะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น3สิ่งนะครับที่พี่วสันต์
ใช่
sharing ไว้นะครับก็ลองไปตรวจสอบตัวเองดูนะครับว่าเรามีอันไหนแล้วบ้างแล้วก็ยังขาดอันไหนนะครับเติมให้ครบเนี่ยจะทำให้แผนพัฒนาที่เราวางไว้อย่างดีเนี่ยสามารถเกิดผลลัพธ์ติดตามจนเกิด result ได้อย่างแน่นอนครับ
ครับ